สวัสดีครับคุณผู้ชม ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมครัวภรรยาอยู่ในตอนนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ มื้อนี้กระผมได้มีโอกาสมา พาเบิงนะครับพาคุณผู้ชมมาเบิง ข้าวเหนียวดำพันธุ์ลืมผัวนะครับ ที่ ครัวภรรยาได้ปลูกไว้นะครับ นั่นก็คือ มา ปลูกนำเพิ่นนะครับ มาอาศัย ที่ของผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่นาของผู้ใหญ่บ้านเพิ่นให้เฮ็ดนำ ไร่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็มีบ่หลาย เพิ่นเลยว่าอยากใส่ข้าวหยังก็ใส่โลดซั่น ทางครัวภรรยาก็เลย ได้ข้าวเหนียวดำพันธุ์ลืมผัวมาจากสัสดีนะครับ สัสดีลุงสางนะครับ ทางจังหวัดขอนแก่นนะครับ ผมได้มานำเพิ่นนะครับหนึ่งกระสอบนะครับ เอามาใส่ก็บ่ได้ใส่หลายนะครับ ได้ใส่แค่ถังเดียวนะครับ มาหยอดสองรอบนะครับ รอบแรกหยอดไป เจอ ยาฆ่าหญ้านะครับ ที่ป่าอ้อยเพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วมันไหลลงมาแล้วก็เลยตาย ผมก็เลยได้เฮ็ดใหม่นะครับ นี่หลายนะครับเฮ็ดใหม่ แม่นเบิดเลยนะครับ แปลงนี้นะครับ มีแปลงนี้แปลงเดียวนะครับ ที่ผมชี้เมื่อกี้นะครับ นี่แหละนะครับป่าอ้อยป่านี่แหละนะครับเพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วมันไหลลงมาใส่ของผม แต่ว่าก็บ่ได้เรียกร้องค่าเสียหายหรอกนะครับ เพราะว่าก็บ่อยากมีเรื่องมีราวกับผู้ใด ตอนนี้ก็ปลอดภัยดีครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ใส่ยาฆ่าหญ้าแล้ว เพิ่นรู้ว่าข้าวผมมันเสียหายนะครับ เพิ่นเลยบ่ใส่แล้วนะครับ ต้นใหญ่แล้วครับ กำลัง เป็นลำต้นนะครับ คาดว่าปลายเดือน กันยานี้นะครับก็คงจะตั้งท้องหรือ เกือบๆออกรวงพุ้นละนะครับ เดือนตุลาปลายเดือนคงจะได้เกี่ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็เบิ่งไปก่อนนะครับ มี อยู่ส่ำนี้ล่ะนะครับ แต่ว่าก็น้ำก็หลายๆ สงสัยจะได้เกี่ยวข้าวลุยน้ำนะครับ ปีนี้ น้ำนี่ล้นคันนาเลยนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ อันนี้เอามาให้เบิ่งก่อนนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับผู้ที่ ชอบการทำนานะครับ ทางครัวภรรยาก็ห่าง จากการทำนาไป 30 กว่าปีนะครับ 31 หรือ 32 ปีนี่แหละคุณผู้ชมครับ ตอนนี้กลับมา ทดลองเฮ็ดเบิ่งว่ายังจะคือเก่าบ่นะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ